Welcome back MAS Auto Grage วันนี้เราจะพาทุกคนไปสู่เรื่องราวที่สำคัญและน่าสนใจมาก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร ศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงในภูมิภาคประเทศไทยของเราได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านขีปนาวุธ ทั้งการจัดหาจากต่างประเทศและการพัฒนาเองภายในประเทศ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องสมรรถนะของขีปนาวุธไทยว่ามีประสิทธิภาพอย่างไร ราคาและต้นทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และสิ่งเหล่านี้มีผลต่อกองทัพและภูมิภาคอาเซียนอย่างไรบ้าง คลิปนี้จะยาวและละเอียดใครที่สนใจเรื่องนี้ขอให้นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วเราจะเข้าใจภาพรวมมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงโครงการขีปนาวุธของไทย สิ่งแรกที่ต้องมองคือบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะนี้หลายประเทศในภูมิภาคต่างเร่งปรับปรุงและยกระดับอาวุธของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซีย สิงคโปร์ หรือมาเลเซียต่างก็ลงทุนด้านกลาโหมเพิ่มขึ้นทั้งสิ้น ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันไม่ได้หยุดนิ่งกองทัพไทยได้พยายามหาวิธีเพิ่มขีดความสามารถทั้งเชิงรับและเชิงรุก และขีปนาวุธคือหัวใจสำคัญเพราะมันสามารถยิงได้ไกลใช้เป็นเครื่องมือยับยั้งศัตรู และสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ได้ สิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลังคือขีปนาวุธตระกูล เอช ที เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น HTM-27 หรือ HTM หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าสามารถยิงได้ในระยะทางตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ไปจนถึงเกือบ สองพัน กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับแต่ง หากเป็นจริงระยะทางระดับนี้ถือว่าอยู่ในหมวดของขีปนาวุธพิสัยกลางซึ่งน่าประทับใจอย่างมากเพราะมันหมายความว่าประเทศไทยสามารถยิงครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปถึงบางส่วนของจีนหรือแม้กระทั่งมหาสมุทรอินเดียได้ การมีขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสมการด้านยุทธศาสตร์ในภูมิภาค เมื่อเราพูดถึงสมรรถนะสิ่งแรกที่สำคัญคือ ความแม่นยำ ขีปนาวุธยุคใหม่ไม่ได้ถูกประเมินแค่ระยะทางที่ยิงได้แต่ยังต้องดูด้วยว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำเพียงใด ถ้าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีการนำวิถีด้วย จี พี เอส ดาวเทียมหรือระบบนำร่องเชิงเฉื่อยความแม่นยำอาจอยู่ในระดับไม่กี่สิบเมตร ซึ่งถือว่ามีค่าสูงมากแต่หากยังเป็นระบบแบบดั้งเดิมความแม่นยำอาจน้อยลงและอาจทำให้ศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ลดลงกองทัพไทยเองก็มีการหารือกับพันธมิตรและคู่ค้าด้านเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงระบบนำวิถีแสดงให้เห็นว่าประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ไทยให้ความสำคัญ เรื่องถัดมาคือหัวรบหรือ payload ซึ่งเป็นสิ่งที่บอกว่าขีปนาวุธสามารถบรรทุกระเบิดประเภทใดได้บ้าง โดยทั่วไปขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลระดับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร มักบรรทุกหัวรบระหว่าง ห้าร้อย กิโลกรัมไปจนถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมสำหรับประเทศไทยคงเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงทั่วไปหรือหัวรบแบบกระจาย ซึ่งเพียงพอที่จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน ฐานทัพหรือเป้าหมายยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ ความคล่องตัว ขีปนาวุธที่ติดตั้งบนรถยิงแบบเทลสามารถเคลื่อนย้ายไปยังจุดต่างๆได้ง่ายซ่อนตัวได้ และยิงจากหลายพื้นที่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามคาดเดายากกองทัพไทยเองก็มีการจัดแสดงขีปนาวุธบนรถบรรทุกขนาดใหญ่บ่อยครั้ง ซึ่งบ่งบอกว่ามีการให้ความสำคัญกับการเคลื่อนที่และการเอาตัวรอดของระบบยิง เรายังต้องพิจารณาเรื่องความน่าเชื่อถือจากการทดสอบ ขีปนาวุธที่ดีต้องผ่านการยิงทดสอบหลายครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าทำงานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการรักษาวิถีการบินหรือการโจมตีเป้าหากอัตราความสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน่าเชื่อถือได้และหากไทยยังคงทดสอบและปรับปรุงเรื่อยๆความน่าเชื่อถือนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ความเร็วก็เป็นตัวชี้วัดสำคัญขีปนาวุธพิสัยกลางส่วนใหญ่บินได้ที่ความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า หรือเข้าสู่ระดับไฮเปอร์โซนิกในช่วงกลับสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งทำให้ระบบป้องกันฝ่ายตรงข้ามสกัดได้ยากมาก หาก เอช ที เอ็ม ของไทยทำความเร็วระดับแมทสูงสูงได้จริงนั่นหมายความว่าขีปนาวุธนี้จะยิ่งน่าเกรงขาม ทีนี้มาดูเรื่องราคากันบ้างเพราะประสิทธิภาพเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องราว ขีปนาวุธมีราคาสูงมากการพัฒนาในประเทศใช้เงินมหาศาล อาจสูงถึงหลายพันล้านบาทต่อโครงการ สำหรับขีปนาวุธพิสัย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร หนึ่งลูกอาจมีราคา สามถึงสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและการผลิต ถ้าผลิตเองในประเทศราคาต่อหน่วยอาจถูกลงแต่การลงทุนวิจัยและโรงงานในช่วงแรกสูงมาก หากต้องพึ่งพาการนำเข้าชิ้นส่วนบางอย่าง ราคาต่อหน่วยอาจสูงขึ้นแต่ความน่าเชื่อถือก็มากขึ้นตาม นอกจากนี้ยังต้องคำนวณถึงระบบโดยรอบ ไม่ใช่แค่ตัวขีปนาวุธแต่ยังรวมถึงรถยิงระบบสื่อสารการควบคุมการบำรุงรักษาและแม้กระทั่งดาวเทียมสำหรับการนำวิถี ทั้งหมดนี้ทำให้ค่าใช้จ่ายรวมสูงกว่าราคาตัวขีปนาวุธหลายเท่า กองทัพไทยจึงต้องวางแผนให้ดีอาจมีจำนวนไม่มากแต่เพียงพอต่อการยับยั้ง ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธชนิดอื่น เครื่องบินรบหนึ่งลำมีราคาหลายพันล้านบาท และยังมีค่าใช้จ่ายระยะยาวในการฝึกนักบิน ค่าน้ำมันและการซ่อมบำรุงอีกมหาศาลขีปนาวุธกลับมีต้นทุนต่ำกว่าในระยะยาว เพราะไม่ต้องใช้งานตลอดเวลาแต่สามารถยับยั้งศัตรูได้เช่นกัน นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยเริ่มหันมาให้ความสนใจกับระบบขีปนาวุธมากขึ้น อย่างไรก็ตามราคาของขีปนาวุธไม่ได้หมายถึงการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงราคาทางการเมือง อีกด้วยการมีขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหรือมหาอำนาจอาจจับตามอง อาจมีความกังวลว่าจะก่อให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค ดังนั้นไทยจึงต้องสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาอาวุธกับการทูต สุดท้ายที่อยากพูดถึงคือการบูรณาการ ขีปนาวุธจะมีค่ามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่ามันถูกนำไปใช้ร่วมกับระบบป้องกันประเทศโดยรวมได้อย่างไร ไทยมีเรดาร์เพียงพอหรือไม่มีระบบดาวเทียมหรือ ยู เอ วี สำหรับให้ข้อมูลเป้าหมายหรือไม่ หากมีการบูรณาการอย่างดีแม้มีขีปนาวุธเพียงไม่กี่ลูกก็สามารถสร้างอำนาจการยับยั้งที่มีประสิทธิภาพได้ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามอินโดนีเซียหรือสิงคโปร์ต่างก็มีการลงทุนเช่นกันแต่ถ้าไทยมีขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรจริงๆ จะถือว่าไทยอยู่ในระดับแถวหน้าของอาเซียน และสามารถใช้เป็นแต้มต่อในการเจรจาหรือสร้างพันธมิตรได้ ดังนั้นเมื่อมองในภาพรวมขีปนาวุธของไทยในปัจจุบันถือว่ามีสมรรถนะที่น่าประทับใจ ทั้งในด้านระยะทางความเร็วความแม่นยำน้ำหนักหัวรบและความคล่องตัวราคาแม้จะสูงแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าหากเทียบกับอาวุธอื่นๆ และเมื่อรวมกับคุณค่าทางยุทธศาสตร์แล้ว ถือว่ามีความหมายมากต่อกองทัพไทย ทั้งหมดนี้คือการรีวิวขีปนาวุธไทยทั้งในด้านสมรรถนะและราคา เราได้เห็นแล้วว่ามีข้อดีจุดแข็งรวมถึงข้อจำกัดที่ต้องคำนึงถึงในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เชิงลึกครั้งนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณว่าประเทศไทยควรพัฒนาอะไรต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่อรับชมการรีวิวการอัปเดตเทคโนโลยีทางทหารและการวิเคราะห์ด้านความมั่นคงอีกมากมาย เจอกันใหม่ในครั้งหน้า